กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะวันนี้เรายังอยู่ที่ค่าย PG กันนะทุกคน ก็วันนี้เรามาลองเล่นเกม Lucky Nico กันดีกว่านะจ๊ะก็ทุนของเราวันนี้ 10,000 บาทเนาะ bet ของเราเริ่มที่100 บาทแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่เราลงเล่นเนาะก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะทุกคนนะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราขอหมุนสัก10 ครั้งเปิดประเดิมไปก่อนเลยแล้วกันนะ หมาวาซูชิจัดไปคูณ280ก็มาหน่อๆไปเลยนะ โอ้ยาวไปยาวไป ยาวไปนะ มาเคมาจัดไป อุ้ยตัวคูณเยอะอะแต่ไม่เข้าอะเสียดายอะทุกคน มาดิ มาซูชิมาสวยงามจัดไปคูณ2เลยนะจ๊ะ400นอนเนาะเอมาจัดไป360 บาทมา10มาโอ้โหจัดไปอีก160 บาทนะทุกคนนะ มาไหม scatter เฮ้ยโอ้โหไม่มา ถ้ามานี่แบบลุ้นยาวเลยนะทุกคนแบบหวานเหมาะ หวานหอมเลยนะจ๊ะ ก็ ไปต่อนะ ใครมีเคล็ดลับดีๆหรือว่ามีสูตรเด็ดๆก็อย่าลืมมาแนะนำเราบ้างนะจ๊ะหรือว่าใครอยากให้เราลองลงเล่นเกมอะไรก็แนะนำเรามาได้นะ พัดจัดไปคูณ2เลยนะโอ้โหสวยงาม ยาวไปนะเดี๋ยวเราลองแบบซื้อ future กันดีกว่าทุกคนเอาแบบพอไหวนะอันนี้แหละ 4,500 บาทนะ มา เข้าไปเลยไม่ต้องมาลุ้นเยอะเลย ไปสตาร์นะจ๊ะ จัดไปนะเริ่มต้นที่คูณ2ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนคูณ2คูณ4แล้ว จัดไปคูณ4คูณ6จัดไป72 บาทนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะกับที่ซื้อ scatter ไปเลยกันนะเฮ้ยเขาเรียกว่าซื้อ future เนาะทุกคนนะ ก็ไม่รู้นะ จะได้กลับคืนมาหรือเปล่านะ ลองดูทุกคน ก็อย่างที่บอกแหละเกมนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแต่อย่างใดนะทุกคนนะ มาว่ะจัดไป672 บาทโอ้โหมาแบบต่อเนื่องเลยนะสวยๆไปเลยนะจ๊ะ576 บาท มา big win เข้าไปก่อนเลยนะก้อนแรกนะสวยๆ 1,208 เอ้ย1,248 บาทนะทุกคนนะ สวยงามจัดไป ขออีก อยากได้อีกสักก้อนสองก้อนนะทุกคนจริง ถ้ามันทันนะ แต่คาดว่าจะไม่ทันนะทุกคนนะ เอาดีคิวมา 480จัดไป อีกก้อนนึงนะ วินไปเลยนะ เฮ้ย สวย สวยสดงดงามทุกคน big win ไปอีกก้อน จัดไป มา super mega win เลยนะจ๊ะ 4,600 บาท มาอีกดิ ยังเหลือนะ พัดไป โอ้โห สวยงาม มาอีก เล็กๆน้อยๆนะ พอมันบวกกันแล้วมันจุกอยู่นะทุกคนนะ จุกแบบจึ๋งๆชอบอ่ะ 1,800 สวยงาม ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะ ก็จะยาวกันไปเตะ เอาดิ มา 720 ยังยาวไปต่อนะ รวม 8,900 บาท ก็ถือว่ายังได้นะทุกคนนะจริง เมื่อกี้ซื้อไป 5,000 ใช่ปะ น่าจะใช่ หรือว่า 4,500 วะ ตะหงิดตะหงิดไงไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวยาวกันต่อไปนะ มาเคมา คืออีจัดไป ยาวไปนะ มาว่าสวย scatter เข้าไหม ถ้าเข้าเองนี่แบบสวยงามมากอะไม่เข้าอะที่รัก โหมันไม่เข้าอะทุกคน ไปปรับ bet เพิ่มนะ ยาวต่อไปนะทุกคนนะ เคมา ไม่เข้าแหละ เอาวะ สุดอะ เล่นแบบซอเล่นเขาจะเล่นกันแบบเนี้ยทุกคน แต่เล่นแบบบันเทิงบันเทิงนะ อย่าจริงจังนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวซอจัดให้นะ นี่ มาดิ โอ้ย คูณ6จัดไป ยาวไปนะ มาคูณ8 480ไปเลยนะ ยาวไป เอ้ย เคมา 400ไป เอาดิ 300จัดไปนะ คูณไป เก็บตัวคูณไปเลยนะ ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีทุกคน มันเหลือน้อยจังเลยว่ะ 800 มา มาเก็บตัวคูณไปอีก โอ้โห จัดไป นึกว่าจะเละแล้วนะจริง มาว่ะ แจ๋ว สุดยอด แซงทางโค้งนะจริง ตอนแรกนึกว่าแบบ อุ๊ย กินแกลบอีกแล้วกูอะไรเงี้ย แตกไปอีก 8,830 โอ้โห สวย งาม ยังเหลือทุกคน เอาดีมา นั่นแหละสวย จัดไป ว้าว จัดไป 1,100 นะจ๊ะ สุดท้ายแล้ว มา งาม รวมเลยนะ 11,110 บาทนะทุกคน โอเค สวยงาม เดี๋ยวเราขอจบเกมเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ยังไงก็เจอกันเกมใหม่นะคะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย